สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันนะคะ วันนี้นะคะหมามาต้อยและคาร่าอยู่ที่ไหนคะลูก
The beach.
The Beach เราอยู่ที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวกันเนาะลูกเนาะ ป่าเดินกันเลย ว้าว เล่นก็เป็น เป็นหรือเปล่าเนี่ย เล่นไม่เป็นนะคะ ป่าไปเดินกันลูก
โอ้
อ๋อยนะคะ
ญี่ปุ่น
ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ทะเล Warnemünde นะคะ ก็ฤดูใบไม้ร่วงเนาะเข้าสู่ฤดูหนาวนะ หนาวแล้วนะคะ พาคาร่านะคะ มาเดินเล่นทะเลนะคะ ก็ นานๆทีหมามาต้อยนะคะ จะได้หยุดสักทีหนึ่งเนาะนะ แสงแดดมันเข้านะคะ แสงแดดมันเข้านะคะ พามาเที่ยวทะเล บรรยากาศดีๆเนาะบรรยากาศดีไหมคะลูก บรรยากาศดีๆนะคะ ทะเล Warnemünde นะคะ ตรงนู้นนะคะจะเป็นประภาคารเนาะนะคะ ทางไหนเนี่ยนะคะมองไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้เป็น โรงแรมนะคะโรงแรม แล้วตรงนั้นเป็นเรือนะคะ เรือใหญ่นะคะ จากเดนมาร์กนะคะกำลังเข้าฝั่งนะคะ เป็นเรือที่แบบ จากรอสต็อกนะคะ เยอรมันไปประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะคะ เป็นเรือใหญ่นะคะเรือโดยสารนะคะ แล้วก็ตรงนู้นสูงๆนู่นนะคะ เป็นประภาคารนะคะ Warnemünde นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของ ทะเล Warnemünde นะคะ เป็นยังไงคะลูกหนาวไหม ไม่เดินดีๆสิคะลูก นะคะด้านหลังนี่ก็จะเป็นทะเลนะคะ ทะเลยามเย็นนะคะ จ้าลูก ปกตินะคะ เวลา ป๊าป๊าโทมัสอยู่นะคะ เราก็จะมาประจำแต่ถ้าป๊าป๊าโทมัสไม่อยู่นะคะต้อยเนี่ยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์คือวันของครอบครัวนะคะ จะปั่นจักรยานพาคาร่ามาตลอด โดยเฉพาะฤดูร้อนนะคะ เราจะมาแบบเกือบทุกวันเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะ สิ้นสุดฤดูร้อนแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็จะฤดูหนาวนั่นเองนะคะหมามาต้อยก็เลยพาคาร่ามานะคะ ส่งท้ายหนาวแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าหนาวเราก็มาได้นะคะ หน้าหนาวเราก็มาได้ แต่ว่าก็ใส่เสื้อหนาๆแบบนี้แหละนะคะ สามชั้นสี่ชั้นนี่แหละนะคะ ลูกจ๋า
มาไปตรงนี้ครับดู
คาร่าบอกว่ามาไปตรงนู้น คาร่ามาดูคาร่าชอบดูเรือคาร่าบอกมาไปตรงนู้นไปดูเรือ เดี๋ยวค่อยไปสิลูกมาดูทะเลก่อนเร็ว นะคะคาร่าก็เรียกนะคะ นะคะ นะคะสวยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นทะเลบ้านเรานะคะ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นทะเลบ้านเราก็จะไม่หนาวอ่ะนะคะ สามารถเดินอะไรได้แต่ที่นี่นะคะ ทุกคนที่เดินเนี่ย ต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเพราะว่ามันเป็นลมที่แบบเย็นมากเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็วันนี้ก็มาแบบนานนะมีคนถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูปสาหร่ายนั่นเองนะคะ คาร่าก็ไปเล่นนู่นแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเดินเล่นชายหาดเนาะบรรยากาศดีๆ คาร่าค่ะลูกเล่นอะไรคะ คาร่าก็เล่นนะตักดินตักทรายเล่นนี่นะคะ ความสุขของเด็กเนาะนะคะ เล่นอะไรกันเนาะไหนหันมาสิ หันมามองเพื่อนๆหน่อยสิ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวจะพาคาร่าไปกินไอศครีมนั่นเองนะคะพาคาร่าไปทานไอศครีมเนาะ นะคะ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะหนาวนะมาทะเลนี่ใส่ชุดกันหนาวถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าบ้าหรือเปล่านะคะไปเที่ยวทะเลใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกใส่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หมามาต้อยไม่รู้ว่ากล้องหมามาต้อยเป็นอะไร <laughs> มาว่าเป็นแบมนะคะแสงเข้าหน่อยไม่ได้เลยค่ะแวบแบมแบมมาแสงแดดเข้าหน่อยไม่ได้เลยนะคะ สวยไหมล่ะอยากมาเที่ยวไหมคะใครที่อยู่เยอรมันนะคะ อยากมาเที่ยวทะเลมาได้นะคะภาคเหนือนะคะรอสต็อกนะภาคเหนือของเยอรมันนั่นเองนะ อากาศดีนะคะอากาศดีมากๆเสียงคลื่นทะเลน้ำใสนะคะน้ำใสน้ำเย็นนะเสียงคลื่นซัดแรงๆนะคะ โอ้ยไม่มีใครกล้าเล่นหรอกค่ะหนาวขนาดนี้นะมาต้อยในมือสั่นมือนะคะวันนี้7องศานั่นเองนะคะ7องศานะคะ7องศานะคะสาวหนาวสั่นนะคะ วันนี้7องศานั่นเองนะคะหนาวสั่นเลยทีเดียวคาร่าเรียกใหญ่แล้วนะคะ ว่าไงคะลูก คาร่าก็ตักทรายอยู่นั่นแหละนะคะตักทรายนะคะ มาม่าพาเพื่อนๆมาดูทะเลลูกดูทะเลชมทะเลความงามของ Warnemünde จ้ามาม่าเห็นละคาร่าขุดทรายเป็นทางเลยนะคะจ้าเห็นแล้วค่ะลูก ขุดทรายเป็นร่องเลยนะคะคาร่าเนี่ย <laughs> ให้ดูมาม่าลูกมาม่าลูกเนี่ยค่ะร่องทรายที่คาร่าขุด นะคะ เอาไปเดินชายหาดดิเพื่อนๆอยากมาเที่ยวทะเลนะลูก เด็กเขาอยากเรียนรู้เนาะเขาเจออะไรก็ไม่ได้นะคะล่านะเจอสาหร่ายก็หยิบสาหร่ายนะคะ ว้าว อะไรสาหร่ายทะเลใช่ป่ะลูก สาหร่ายทะเลเนาะสวยงามเนาะลูกเนาะ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
กับกระซับนี่แก
แกะได้เลยค่ะลูก เอาโอเค ทีนี้เราพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลเสร็จเรียบร้อยละ เนาะเดี๋ยวเราจะเล่นสาหร่ายกันเนาะอาหารมา เราจะเล่นสาหร่ายกันแล้วลูก มาตรงนี้ก่อน บอกเพื่อนๆก่อนอ้าวนะคะ
มาเล่นกับคารา
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาต้อยนะคะ จะเล่นสาหร่ายกับคาร่านะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและมามาต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไหมลูก
สวัสดีค่ะ
bye bye จุ๊บด้วย โอเค
นะ